แบบคัดกรองพัฒนาการเด็กปฐมวัยช่วงอายุสำคัญ หกสิบ เดือน แบบคัดกรองพัฒนาการในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจับใจความจากนิทานที่เด็กๆฟัง ผู้ปกครองดูตัวอย่างวิธีการปฏิบัติตามขั้นตอนในคลิป ดังนี้ค่ะ
พัฒนาการด้านการเข้าใจภาษา ทักษะ จับใจความเมื่อฟังนิทานหรือเรื่องเล่า อุปกรณ์ ใบนิทาน หนังสือนิทานในสวน วิธีประเมินเฝ้าระวัง โดยพ่อแม่ผู้ปกครอง เจ้าหน้าที่ ครู และผู้ดูแลเด็ก หนึ่ง บอกเด็กว่า ครูจะเล่านิทานให้ฟัง หนูตั้งใจฟังนะคะ แล้วครูจะถามให้หนูตอบนะคะ สอง เล่าเรื่องนิทานในสวนให้เด็กฟัง ตามใบนิทานจนจบ โดยใช้เวลา สองถึงสาม นาที พูดอย่างชัดเจนและน่าสนุก แล้วถามเด็กว่า กอไก่ หนูลองบอกครูซิว่า นิทานที่ฟังเกี่ยวกับอะไร แล้วเรื่องราวเป็นยังไงคะ ให้เด็กตอบ ขอไข่ เมื่อเพื่อนๆแวะมาชวนให้ไปวิ่งเล่น ทำไมกระต่ายขาวจึงอยู่ทำสวนไม่ไปวิ่งเล่นกับเพื่อน ให้เด็กตอบ ถ้าเด็กยังตอบไม่ได้ ให้เล่าได้อีกหนึ่งครั้ง
นิทานตามคำพ่อ เรื่อง นิทานในสวน กาลครั้งหนึ่งยังมีกระต่ายสีขาว กระต่ายขาวชอบทำสวน มันมักชวนเพื่อนๆให้มาช่วยกัน แต่กระต่ายเหล่านั้นไม่สนใจ กระต่ายขาวมีเพื่อนเป็นนกเล็กๆที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ กระต่ายขาวขุดบ่อน้ำใหญ่ไว้ใช้ในสวน แล้วมันก็ได้เจอกับไส้เดือนอ้วนเพื่อนเก่า
หืมนี่ไงผักกาดขาวของโปรดของเจ้า
กระต่ายขาวปลูกดอกไม้ไว้ให้พวกผีเสื้อด้วย ในขณะที่กระต่ายขาวทำงานอยู่ในสวน
ไปหรือเปล่า
เพื่อนๆแวะมาชวนให้ไปวิ่งเล่น แต่กระต่ายขาวส่ายหน้า
อะไรอ่ะ
ทำสวนสนุกกว่า และฉันก็วิ่งไปวิ่งมาทั้งวันแล้วนี่นา
เพื่อนของมันพากันย่นจมูกใส่
มีของอร่อยอร่อยมากมายในป่ามามัวเสียเวลาปลูกผักอยู่ได้พวกเราจะไปสนใจเจ้ากระต่ายขาวเลยไปวิ่งเล่นจับแมลงกันดีกว่าเนอะ
กระต่ายขาวยังคงทำสวนของมันต่อไป เมื่อผักในสวนโตเต็มที่ มันเก็บผักกาดขาวหัวใหญ่ที่สุดไปให้คุณยายกระต่ายท้ายหมู่บ้าน
ใจจ้ะ
เก็บเมล็ดทานตะวันไว้ให้นก และไม่ลืมเก็บผักกาดขาวหัวเล็กที่สุดไว้ให้ไส้เดือนสีชมพู เมื่อฤดูร้อนมาเยือน เพื่อนๆของกระต่ายขาวไม่มีเวลาเล่นสนุกเหมือนอย่างแต่ก่อน
ร้อน
พวกมันต้องออกไปหาอาหารในที่ไกลๆ
มีอะไรกินเลย
ต้นไม้
เจอแล้วเจอแล้ว
ดอกไม้ในสวนของกระต่ายเหล่านั้นแห้งเหี่ยว
ทำไมเป็นงี้
แต่ในสวนของกระต่ายขาวยังมีดอกไม้บาน พืชผักในสวนงอกงามเขียวสดชื่น และน้ำในบ่อยังคงเต็มเปี่ยม พวกกระต่ายพากันมาแอบดูอย่างสงสัย
นี่บางทีในสวนนี้อาจมีเวทมนต์
กระต่ายขาว
เงี้ย
ชวนพวกมันเข้ามาในสวน
มานี่สิ
และแบ่งหัวผักกาดให้
ลองชิมดูสิ บางทีพวกเจ้าอาจจะชอบ
กระต่ายทุกตัวก้มหน้าก้มตากินผักกาดอย่างอร็ดอร่อย ในขณะที่พวกกระต่ายกำลังกินผักกาด นกเล็กๆบินมาเกาะดูใกล้ๆอย่างสงสัย มันรู้จักแต่กระต่ายขาว ไม่เคยเห็นกระต่ายเทา กระต่ายดำมาก่อนเลย บรรดาผีเสื้อก็บินมาเกาะที่ปลายจมูกของกระต่ายเทาอย่างตื่นเต้น แม้แต่ไส้เดือนสีชมพูก็โผล่ขึ้นมาแอบดูกระต่ายหลากสีอย่างสนใจ เพื่อนๆกระต่ายกินผักกาดจนอิ่ม พวกมันยิ้มและมองไปรอบๆ
ฉันรู้แล้วล่ะว่าในสวนนี้มีอะไร มันไม่ใช่เวทมนต์หรอก
ฉันคิดว่าพวกเราทุกตัวก็รู้นะ ในสวนแห่งนี้มีความดีและความรัก
จบแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถามให้หนูตอบนะคะ หนูลองบอกซิว่า นิทานที่ฟังเกี่ยวกับเรื่องอะไร และเรื่องราวเป็นยังไงคะ
เกี่ยวกับกระต่ายปลูกผักค่ะ กระต่ายชวนเพื่อนๆมา เพื่อนๆขี้เกียจไม่ยอมไปปลูกผักค่ะ
อืมเก่งมากเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เมื่อเพื่อนๆแวะมาชวนไปวิ่งเล่น ทำไมกระต่ายขาวอยู่ทำสวนแล้วไม่ยอมไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆคะ
ทำสวนสนุกกว่า ได้วิ่งไปวิ่งมาออกกำลังกายด้วยค่ะ
เก่งมากค่ะ
ผ่าน เด็กสามารถใช้คำพูดบอกเรื่องราวที่ครอบคลุมเนื้อหา ได้ทั้งข้อกอไก่ และข้อขอไข่ กอไก่ อย่างน้อยได้ใจความหนึ่งในสองประเด็นดังนี้ กระต่ายขาว ขยัน ชอบทำสวน และขุดบ่อเก็บน้ำ เมื่อได้พืชผัก ก็ใจดีนำไปแบ่งให้สัตว์อื่นๆกิน เพื่อนๆที่มัวเที่ยวเล่นไม่ทำสวน ถึงเวลาแห้งแล้งก็ไม่มีผักกิน กระต่ายขาวทำสวนมีผักเยอะแยะก็เลยแบ่งให้ ขอไข่ เด็กสามารถตอบคำถามได้ใจความประมาณนี้ กระต่ายขาวตั้งใจทำงานให้เสร็จ กระต่ายขาวสนุกและวิ่งไปมากับการทำสวนอยู่แล้ว กระต่ายขาวรู้จักคิดเลือกทำสวนแทนการไปวิ่งเล่น เพราะมีประโยชน์มากกว่า มีพืชผักไว้กิน
ในวันพรุ่งนี้เราจะกลับมาคัดกรองพัฒนาการเด็กปฐมวัยในทักษะด้านต่างๆกันอีกนะคะ และพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ